ชีวประวัติพระกุลเชฏโฐ หลวงปู่จวน ตอน พรรษาที่แปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำพรรษาที่ถ้ำพวง อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร พอถึงเวลาจะปวารณาเข้าพรรษา หลวงปู่ขาว อนาลโย ก็ย้ายจากถ้ำเป็ด มาจำพรรษาที่เชิงเขาภูเหล็ก บริเวณที่เรียกว่าหวายสนอย ส่วนข้าพเจ้า หลวงปู่ท่านให้ไปจำพรรษาที่ถ้ำพวง หรือวัดบนของวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ที่ท่านพระอาจารย์วันสร้างอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้ำพวงนี้แต่ก่อนเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญมาก ท่านแต่งให้ข้าพเจ้าไปอยู่องค์เดียวในฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนมกราคม เดือนอ้าย จนถึงเดือนเจ็ด อยู่คนเดียวตลอด ตอนเช้าไปบิณฑบาตที่บ้านหนองบัว ซึ่งอยู่ห่างจากถ้ำลงไปที่ทุ่งข้างล่าง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เส้น ประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษ การบิณฑบาตต้องเดินลงจากเขา แหวกทุ่งหญ้าเพก ซึ่งสูงท่วมหัวไปโดยตลอด การจะไป การจะมา กินเวลามาก ดังนั้นบางวันจึงฉันข้าวที่ตีนเขา แล้วจึงกลับขึ้นไปอยู่บนถ้ำพวง ที่ถ้ำพวงนี้ตามประวัติที่เล่ากันมาว่า ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังว่า ที่ถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก ห่างจากถ้ำพวงไม่เกินสิบเมตร เคยมีพระอรหันต์องค์หนึ่ง ชื่อพระนรสีมานิพพานที่นั่น ตามประวัติว่า ท่านพระอาจารย์มั่นเคยมาวิเวกที่นี่ เมื่อจะเข้าใกล้ถ้ำนั้นห่างประมาณสิบสองศอก ท่านจะต้องให้ทุกคนถอดรองเท้า เพื่อแสดงความคารวะสถานที่ และแม้องค์ท่านเองก็ปฏิบัติเช่นนั้น อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน ท่านสอนศิษย์ทุกคนให้กราบไหว้ เพราะเป็นถ้ำที่สำคัญ พระอรหันต์มานิพพาน และบริเวณถ้ำพวงนี้แต่ก่อนมีช่องหนึ่งลึกลงไปใต้เขา เป็นช่องที่ใหญ่และลึกมาก อยู่ไม่ไกลจากถ้ำพวง ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ได้ไปวิเวกและไปพบว่า ข้างล่างนั้นเป็นถ้ำที่พญานาคอาศัยอยู่ ท่านว่ามันมาพ่นพิษใส่ท่าน ท่านจึงเอาก้อนหินมาปิดทางช่องนั้นไว้แน่น แต่ตอนหลังนี้ไม่ทราบว่าอยู่ตรงจุดไหน เพราะราบเรียบกันไปหมด ขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ที่ถ้ำพวงนี้ ปรากฏว่าที่สงบสงัดดี การภาวนาดีนัก จิตสงบ เวลาภาวนาจิตรวมดี บางคืนจิตรวมถึงคืนละสามครั้งก็มี ข้าพเจ้าอยู่คนเดียวที่ถ้ำพวงจนกระทั่งจวนจะเข้าพรรษา ก็มีสามเณรชลิตซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นมหาชลิตอยู่ทางวัดฝั่งธนบุรีไปอยู่ด้วย สามเณรชลิตเป็นคนภูไทยบ้านโพนสว่างหนองบัวซึ่งอยู่ใกล้กับถ้ำพวง สามเณรไปอยู่ร่วมด้วยและช่วยปฏิบัติข้าพเจ้า และต่อมาหลวงปู่ขาวได้แต่งท่านพระอาจารย์เพ่งเตชะพโล ซึ่งต่อมาท่านไปอยู่ภูลังกาและมรณภาพที่นั่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้เอง ให้ไปอยู่ด้วยอีกองค์หนึ่งเป็นเพื่อนกันและรักษากัน การภาวนาที่ถ้ำพวงนี้มีปรากฏการณ์แปลกน่าบันทึกไว้คือ เวลาบ่ายสามสี่โมง เมื่อข้าพเจ้าออกเดินจงกรมทุกวัน จะมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง มานั่งหลับตานิ่งอยู่ที่ริมทางจงกรม ห่างจากทางจงกรมเพียงหนึ่งศอก กระต่ายน้อยตัวนั้นมานั่งเช่นนี้ทุกวันทุกวัน นั่งหลับตาพริ้มน่ารักน่าสงสารมาก ทำกิริยาเหมือนกับขอมานั่งภาวนากับพระด้วย ความจริงมันจะภาวนาหรือเปล่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่การที่มันมานั่งนิ่งหลับตาอยู่ริมทางจงกรมใกล้ชิดราวสักหนึ่งศอกเท่านั้นโดยไม่ตกอกตกใจหวั่นเกรงมนุษย์เช่นนี้ก็ดูราวกับว่า มันเคยมีนิสัยวาสนาทางนี้มาแล้ว พอข้าพเจ้าเลิกเดินจงกรมเข้าไปนั่งพักที่ในร้านที่ยกแคร่ไว้กระต่ายน้อยก็จะพักจากทางจงกรมเข้าไปนั่งอยู่ใต้ร้านแคร่ด้วย แต่ถ้าได้ยินเสียงคนมาเสียงพ่อออกเดินมา กระต่ายก็จะวิ่งหนีเข้าป่าไปทันที เป็นเช่นนี้ตลอดมา ข้าพเจ้าได้เห็นกระต่ายน้อยตัวนี้มานั่งภาวนาด้วยตาตัวเองทุกวัน